ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะมื้อนี้จ่าป้อมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชม ได้ยินว่าน้าหนุ่ยนี่เพิ่นฝันเห็นผีเด็กน้อยกุมารทองเนาะมาบอกเลขค่ะบอกเลขสามตัวเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดเดี๋ยวไปให้น้าหนุ่ยเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางความฝันกับน้าหนุ่ยนำกันค่ะ
ครับผมนาหน่ยเนาะแนวทางกับนาหน่ยงวดวันที่1สิงหาครับพศ2568ฝันแนวไหนครับนาหน่ยเว้าสู่ FC ฟังนะครับ
ก็ฝันสั้นๆนะครับไม่ฝันยาว
ไม่ได้ฝันยาว
ครับผม
ครับ
ฝันเห็นว่าเห็นกุมารทองครับผม
โอ้กุมารทองครับผม
ครับ กุมารทอง มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ครับ
อืม
พอมาเห็นเราว่าบอกหิวขนม
ครับ
หิวขนม
หิว
ครับผมหิวขนมหิวน้ำนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
หิวน้ำ อยากกินน้ำแดงเรานึกในใจเราอยากกินน้ำแดงเราสงสัย
ครับ
ก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันเอาบอกอยากกินน้ำอยากกินน้ำอยากกินขนม เราก็เลย เอย อยากกินน้ำกินขนมมาบอกเลขก่อน
ครับ
บอกเลขก่อน สามตัวสองตัว
แต่น้าหน่ยนี้ไม่ได้เลี้ยงกุมารทองนะครับ
ไม่ได้เลี้ยงครับผม
อืม
ก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน
ครับ
มาถึงก็ มาสะกิดขาเลยนะกำลังนอนหลับอยู่
มาสะกิดขา
ครับมาสะกิดขา
ครับ
บอกโอ้ยหิวหิวขนมหิวน้ำ อันนี้เราว่า ทำไงเนาะเราเงินก็ไม่มีเนาะ
ครับ
เราก็เอางั้นบอกเลขมา
ครับ
บอกเลขมา จะซื้อขนมไปให้
อืมในความฝันนั่นน่ะ
ครับในความฝันครับ
ครับผม
ก็บอกเลขมาสามตัวครับผม
สามตัวเลย
บอกเลขมาสามตัว
ครับ
เลข219ครับผม
219 อู้
219
ครับผม 219
ครับ
ครับ
บอกสองตัวมีไหมแกก็บอก3434
สาม
อ๋อ
สามสี่สาม
สี่อ้าว
สองตัวก็บอก
สี่
สามสองตัวก็บอกครับ
ครับ
3434
ครับ บอก34
เอาครับ FC
ครับ ผมบอกก็ สักพักเดียวว่าเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวถ้าถูกเลยเดี๋ยวเอาไปให้กินเลยขนม
ครับ
ก็วิ่งหนีไปวิ่งออกจากบ้านไปนะครับ
ออกจากบ้านเลย
ครับวิ่งออกจากบ้านไป
บ้านมาตามมาหาน้องหนุ่ยอยู่ที่บ้าน
มาหาอยู่ที่บ้าน
โอ้บ้านเลขที่อะไรครับ
2 หมู่ 4ครับ
บ้านเลขที่2
ครับ
หมู่14
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับกุมารทองบอกเลขแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นหลายหางหลายตัวอีกเนาะน้าหนุ่ย
ครับผม
ยังไงอีกครับทีนี้น่ะ
พ่อกับบ้าน เราก็สะดุ้งตื่นเลย
สะดุ้งตื่นเลย
ครับ
ครับ
มีก็ไม่ค่อยฝันค่อยยาวครับฝันครับฝันสั้นๆครับ
ไม่ค่อยยาวเนาะ สั้นๆ เป็นยังไงครับความเคลื่อนไหว ของผีพ่อผีตานีมาหาไหมครับ
อ๋อก็ฝันเห็นวันก่อนนะเมื่อประมาณ3-4 วันเนี่ยครับ
โอ้ฝันเห็น3-4 วันนี้เฮ้ย
ครับ 3-4 วัน ก็ฝันเห็นพ่ออยู่ครับ
โอ้ฝันเห็นพ่อ
ฝัน ครับฝันว่าแกอยู่กรุงเทพอยู่ญาติพี่น้องเนี่ยครับ
โอ้ครับ
ญาติพี่น้องแก เราก็เลยไม่ได้ถามเลขถามอะไรนะครับ
ไม่ได้ถามเลข
ไม่ได้ถามเลข แต่อายุแกก็57นะครับ
อายุ57แต่ถ้าเห็นฝันเห็นพ่อนี่มักจะเลขจะออกนะ
ครับ
ตามที่
ฝันเกี่ยวอยู่บ่คะหรือ
ตามที่มาติดตามเนี่ยนะครับ
ฝันเกี่ยวครับ เมื่อ3-4 วันนะครับ
อายุพ่อ57เอาไหมครับพ่อเทือง
เอาตัวนี้ละ
เอากุมารทองมาบอกนี่นะครับ
บอกพี่บอกน้องไปในคลิปนี่แหละครับ57สิบ่เขียนลงเนาะเพราะว่ามัน
57อายุพ่อ
ครับ
ครับผีตานีล่ะครับ
ทีนี้ก็ยังเงียบเลยครับ
ผีตานีที่บ้านน้าหน่อยก็เฮี้ยนนะครับ บอกเลขถูกมาหลายงวด
ครับ
งวดนี้ไม่มาบอกครับ
วันนี้ยังไม่มาเลยครับ
กุมารทองมากี่ตัวกี่องค์กุมารทองนี่นะ
มาองค์เดียวครับผม
มาองค์เดียว
ครับ
กุมารทองมาขอกินน้ำแดง
ครับ
ขอกินน้ำแดง
อ้าวเดี๋ยวจะจัดให้
ครับถ้าเกิดถูกวันนี้ก็จัดให้อยู่ครับ
อาจจะ9 ขวดเนาะให้เยอะๆไปเลย
ครับ ครับเยอะเลย
ครับ
คือออกวันนี้
ตัวไหนนะครับ ตัวเลขน้าหน่อย
พยายามตัวเลขอีกครั้งหนึงเนี่ยครับอาหนุ่ย
219ครับผม
ให้ถือเลยติดจดไว้นะครับ
219
นี่ FC เบิ่งนะครับ
สองตัว
ตัว34ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะเป็นตัวเลขของน้าหนุ่ยค่ะกุมารทองกุมารเด็กน้อยผีกุมารเด็กน้อยมาบอกเลข21934ค่ะโชคหมานกับตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยมไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมืองมา พระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำมานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอา นอกหั้นดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ